คุณเคยสงสัยไหมว่า เวลาเข้านอนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนอายุ 70 บวกคือกี่โมง เวลาที่จะช่วยให้ความจำดีขึ้น ปกป้องหัวใจ และคืนพลังให้ร่างกายในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ มันอาจฟังดูง่ายเกินไป แต่จริงๆแล้ว คนจำนวนมากที่รู้สึกเหนื่อยง่าย ลืมโน่นนี่ตลอด หรือแม้แต่นอนเต็มคืนแล้วตื่นมาก็ยังไม่สดชื่น อาจไม่ได้เป็นเพราะอายุมากขึ้น แต่อาจเป็นเพราะคุณเข้านอนผิดเวลาโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณอายุเกิน 70 หรือดูแลคนในวัยนี้อยู่ สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อการนอนไปตลอดชีวิต ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับมากว่า 20 ปี และจากคำแนะนำของหมอจากมาโยคลินิก ผู้ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับการนอนของผู้สูงวัยโดยเฉพาะ พบว่าผู้สูงวัยจำนวนมากนอนครบชั่วโมงก็จริง แต่คุณภาพการนอนกลับลดลง เพราะร่างกายเริ่มง่วงเร็วขึ้น แต่ยังฝืนอยู่ดึกเกินไป ฉันเองก็เห็นกับตาว่า แค่การเปลี่ยนเวลาเข้านอนเพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากที่เคยนอนหลับยากเหนื่อยตลอดวัน กลายเป็นตื่นมาสดชื่น สมองปลอดโปร่ง ใจนิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกินยา ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาแพงๆ แค่เข้านอนให้ถูกช่วงเวลาเท่านั้นเอง วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่า ช่วงเวลาทองสำหรับการนอนของคนอายุ 70 ปีขึ้นไป คือเมื่อไหร่ และทำไมเวลานี้ถึงส่งผลดีต่อร่างกายอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะหัวใจ สมอง และอารมณ์ เพราะความจริงที่หลายคนไม่เคยรู้คือ หลังอายุ 70 นาฬิกาชีวิตของร่างกายเปลี่ยนไปมาก ถ้ายังฝืนอดนอน ดูทีวีเย็นดึก หรือยึดนิสัยเดิมๆ แบบเมื่อ 30 ปีก่อน ร่างกายจะสะสมความเหนื่อย อารมณ์จะหม่น และหัวใจก็เสี่ยงเสียสมดุล แต่ถ้าคุณรู้จักจังหวะใหม่นี้ และไหลไปตามมัน คุณจะค้นพบการพักผ่อนที่แท้จริงอีกครั้ง และเวลาทองที่เหมาะสม คือกี่โมงกันแน่ จากผลวิจัยของไมโอคลินิกในปี 2024 พบว่าผู้สูงอายุที่เข้านอนช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม จะมีคุณภาพการนอนดีขึ้นถึง 45% นั่นหมายถึงอะไร หลับลึกขึ้น ไม่สะดุ้งตื่นบ่อย ตื่นกลางคืนน้อยลง ไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำหลายรอบ และที่สำคัญ ตอนตื่นเช้า ร่างกายจะรู้สึกสดชื่นกว่าที่เคย ไม่ใช่แค่หลับนาน แต่เป็นการนอนที่ฟื้นฟูร่างกายได้จริง และทำไมช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ถึงดีนัก คำตอบอยู่ที่ฮอร์โมน 2 ตัวหลักของร่างกาย 1. เมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกง่วง 2. คอร์ติซอล ฮอร์โมนที่ช่วยให้เราตื่นตอนเช้า เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะหลั่งเมลาโทนินเร็วขึ้นกว่าวัยหนุ่มสาว เช่น จากเดิมที่เคยง่วงตอน 4-5 ทุ่ม พออายุ 70 ขึ้นไป จะเริ่มง่วงตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม แต่นี่คือปัญหา หลายคนฝืนง่วงเพราะคิดว่ายังไม่ดึก เลยนั่งดูทีวี กดมือถือ กินขนม หรือเลื่อนเวลานอนไปเรื่อยๆ จนช่วงที่ร่างกายง่วงจริงๆหายไป แล้วก็นอนไม่หลับ กว่าจะหลับก็ล่วงเลยเที่ยงคืน พอหลับไปก็หลับตื้น ตื่นง่าย ตื่นบ่อย ตื่นเช้ามาก็เหนื่อยเหมือนไม่ได้นอน แต่เมื่อเรากลับมานอนในเวลาที่ร่างกายขอ คือช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ร่างกายจะเข้าสู่โหมดซ่อมแซมตัวเองได้ทันที ระบบหัวใจ สมอง และฮอร์โมนต่างๆ จะทำงานเป็นจังหวะ ตื่นมาจะรู้สึกเบาสบาย อารมณ์ดี และความจำก็ดีขึ้นด้วย พูดง่ายๆ ก็คือ ไม่ใช่แค่ว่าคุณนอนกี่ชั่วโมง แต่คุณต้องนอนให้ตรงเวลาด้วย ประโยชน์ของการเข้านอนตรงเวลา จากการเก็บข้อมูลในคลินิก ผู้สูงอายุจำนวน 500 คน ที่ปรับเวลาเข้านอนให้เร็วขึ้น อยู่ในช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ภายในเวลาแค่ 6 เดือน ผลลัพธ์ที่ได้ชัดเจนเกินคาด 80% บอกว่าหลับง่ายขึ้นมาก ไม่ต้องนอนพลิกไปพลิกมา หรือรอให้หลับเกือบเที่ยงคืนเหมือนเดิม 75% ตื่นกลางดึกน้อยลง จากที่เคยลุกเข้าห้องน้ำหลายรอบ หรือสะดุ้งตื่นบ่อยๆกลางคืน กลายเป็นนอนได้ต่อเนื่องจนเช้า 70% ตื่นเช้ามาแล้วสดชื่นขึ้น ไม่รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่งัวเงีย สมองปลอดโปร่งตั้งแต่ลืมตา ความกังวลใจและอารมณ์หม่นลดลงถึง 58% หลายคนเล่าว่า รู้สึกสงบใจเย็นขึ้น และมีสมาธิดีขึ้นด้วย ความดันโลหิตกลับมาคงที่ หัวใจเต้นสม่ำเสมอขึ้น โดยเฉพาะในคนที่เคยมีภาวะใจเต้นเร็ว ใจเต้นแรง บางคนที่มีเบาหวาน ลดปริมาณยาลงได้อย่างปลอดภัย แน่นอนว่าต้องทำควบคู่กับคำแนะนำของแพทย์ และจะช่วยให้หลับดีขึ้นได้ยังไง แค่เข้านอนเร็ว อย่างเดียว ยังไม่พอ ถ้าอยากนอนหลับลึก ตื่นมาสดชื่น ลองทำ5ข้อนี้เป็นประจำทุกคืน 1. เข้านอนช่วง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เวลานี้คือช่วงที่ร่างกายหลั่งเมลาโทนินได้ดีที่สุด ถ้ารู้สึกง่วงเร็ว อย่าฝืน ฟังร่างกาย และปล่อยให้ตัวเองพัก 2. งดกาแฟและอาหารหนักหลังเย็น กาแฟ ชาเขียว หรือแม้แต่ช็อกโกแลต มีคาเฟอีนที่อยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง ถ้าอยากหลับง่าย ควรหลีกเลี่ยงหลังบ่าย 3ส่วนอาหารเย็นกินให้เบาๆ และไม่ดึกเกินไป 3. หรี่ไฟในบ้านตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่ม แสงไฟจ้า โดยเฉพาะแสงสีขาวหรือแสงฟ้าจากหลอด LED หรือทีวี จะรบกวนสัญญาณง่วงของร่างกาย ให้เปลี่ยนมาใช้ไฟสีอุ่นๆ จะช่วยให้สมองรู้ว่าใกล้เวลานอนแล้ว 4. มีกิจวัตรผ่อนคลายก่อนนอน ก่อนเข้านอน 20-30 นาทีลองฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือธรรมะ หรือแค่จิบชาอุ่นๆ แบบไม่มีคาเฟอีน หลีกเลี่ยงการดูข่าวเครียด หรือการคุยเรื่องกังวลใจช่วงดึก 5. ปิดจอก่อนนอน 30-60 นาที มือถือ ทีวี หรือแท็บเล็ต ล้วนมีแสงสีฟ้า ที่ไปขัดขวางการหลั่งเมลาโทนินทำให้นอนยาก ลองวางหน้าจอไว้ แล้วให้ใจได้สงบลงก่อนหลับ จำไว้ การนอนไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายาม แต่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม และปล่อยให้ร่างกายพาเราเข้าสู่การพักผ่อนอย่างแท้จริง หลังอายุ 70 ร่างกายของคุณยังต้องการพัก ฟื้นฟู และแข็งแรง แค่เปลี่ยนเวลาเข้านอนให้เหมาะสม ชีวิตก็เปลี่ยนได้ ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วคอมเมนต์ว่า คืนนี้คุณจะลองนอนกี่โมง ขอให้คุณหลับสบายทุกคืน และตื่นมาพร้อมพลังในทุกวันของวัยเกษียณ